จากเพื่อนลับๆของนาย
ใครกันที่มันทำเรื่องแบบนี้เนี่ย
ไม่มีเบาะแสอะไรเลย
คนร้ายที่ทำให้คุณพีทกลายเป็นสาวดุนเป็นใครกันนะ
นี่มันมีความหมายอะไรไหม
สัญลักษณ์บนจดหมายนี่มัน นี่ YouTube ประกาศเพิ่มกฎอีกแล้วงั้นเหรอ ช่องนายเนี่ยใกล้20,000 ซับเลยนะ แต่ทำไม นายถึงไม่ลงคลิปล่ะ เห็นไหม พวกเขามาทวงคลิปนายแล้ว
ถ้านายอยากทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยความโมเอะ จงใช้มงกุฎนี้ซะ เพราะหลังจากที่ใช้มงกุฎทุกคนจะต้องกลายเป็นสาวดุน <laughs>
คำนี้อ่านว่ามั่วใช่ไหม สรุปมันอ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าโมเอะ
ทำไมกัน ทำไมนายถึงไม่เลือกใช้มงกุฎล่ะ
ก็เพราะว่าฉันน่ะ มีสารโมเอะแล้วยังไงล่ะ